สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว คลิปนี้ EP นี้พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงทางหลวงหมายเลข 348 โอ้โห หนาวอย่างหนาวเลยมื้อเช้า อุณหภูมิต่ำสุดที่โนนดินแดงใน 12 องศา ขับขี่รถกะระมัดระวังเด้อ ใกล้จะฮอดมื้อที่พี่น้องจะหลั่งไหลเดินทางกลับบ้านกลับซองแล้ว ผมถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ ผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ถึงท้องถนนแถวเขาช่องตะโกนี่แหละ แต่มุมนี่คือสามแยกบ้านน้อยหรือสามแยกส้มป่อย อำเภอโนนดินแดง ผมกำลังจะลงไปทางเขาช่องตะโก ในวันเสาร์ที่ 23 ธันวา 2565 เฮ้ย 2566 โอ้ย ย้อนเวลาอีกแล้วทุกคน บรรยากาศดี อากาศดี ถือว่าหนาว หนาวแบบเยือกนะ เยือกเย็นเลยแหละ โอ้โห อ่ะ จังใดก็กดติดตามเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของเพจถนนไทยแลนด์เด้อทุกคน คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ